เขียว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
บินออกน้อยเดียวบิน เดียว
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
โลมา อะไรเอ่ย
เทมิยัง
ยอมหรือยังจ๊ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ อ่ะ สวากขาโตภควตาธัมโม
แมลงวัน
ธัมมังนามัสสามิ
แมลงวันแหละแมลงวันหัวเขียว
อ่ะ
ก็เนี่ย เนี่ยท้ายข้อแปดใช่ไหม
แล้วหนูว่ากราบพระไหมคะ
ท้ายข้อแปดว่าเนี่ยเนี่ย
นี่เลย
นี่ไง อะไรอะลูก
เฉลย
อยู่นี่อ่ะ อ่ะให้แม่ตัวหนึ่งเอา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 
ชิ้น
ทิ้งทำไมอ่ะ
ดู
ไม่มี
เดียว
ทาสตาวิสุวิสาธามาสาอาริ อาบน้ำยัง
อืม
กราบกราบอะไรอ่ะ กราบพระอะ กราบพระพุทธเจ้า
ดู
ให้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 อ่ะ มีน้อยนั่งสวดมนต์ด้วยนี่ไง
มองไปนี่ก่อนมองตรงนี้ มองตรงนี้
เอาของใส่กระเป๋าก่อน
อืมเอาใส่กระเป๋าก่อน แล้วทำการบ้านเสร็จยังจ๊ะ
เสร็จแล้วจ้ะ
นี่เอานี่ใส่กระเป๋าด้วยอ่ะ